มีผลอะไรนะครับ ถ้าไม่มีการลาออก ผมยังไม่ได้รับใบลาออกแล้วผมจะไปตอบคุณได้ยังไง
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 1 2557 เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ตามสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เขตปริมณฑล และพื้นที่ต่างๆของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมนั้น เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวกลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี เช่นเดียวกับห้วงที่ผ่านมา ตลอดจนเพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และอื่นๆ เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย คณะรักษาความสงบแห่งชาติ
รองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำ
แต่ละกระทรวงเขาจะทำของเขา แล้วทั้งหมดก็จะสรุปส่งมาให้นายกรัฐมนตรีดูก่อนนะ
ได้ติดตามการชุมนุมเมื่อคืนไหมฮะที่ธรรมศาสตร์
แหมผมเป็นนายกผมไม่ตามหรอ
แล้วรู้สึก
ผมตามทุกเรื่องอาจจะความคิดเห็นของผมมาก็การชุมนุมก็เป็นสิทธิ์
ครับ
แต่การชุมนุมที่เกินเลยมากๆเนี่ย ผมถามสื่อว่าสื่อว่าไงล่ะ สื่อว่าไงนะ ตอบที่ตอบ ไม่กล้าตอบอีก เธอก็ต้องแสดงความคิดเห็นไปบ้างสื่อเนี่ยทำยังไงให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยทำยังไงวันนี้มันจะเดินหน้า แก้ปัญหาโควิดไปได้ทำไงรัฐบาลจะทำงานได้ นะคนที่เขาเดือดร้อนคนที่เขา รอการแก้ปัญหาให้เราเนี่ยเยอะแยะนะวันนี้ไม่ใช่เฉพาะ ที่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ใช่ แต่ทำแบบนั้นมันเหมาะสมหรือไม่ มันเกินเรื่องมากๆแล้วจะทำยังไง แล้วกฎหมายอยู่ตรงไหน นะจะบอกว่าเอากฎหมายไปกดทับไปอะไรไม่ใช่ก็ตัวเองถ้าละเมิดกฎหมายมันก็ต้องถูกลงโทษกันทุกคนนั่นแหละ ไม่งั้นกฎหมายก็เสียหายสิ เจ้าที่เขาก็เสียหายเขาไม่ทำงานเขาก็ถูกฟ้องร้องละเว้นอีก แล้วมันจะอยู่กันยังไงผมก็ขอร้องแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นสถาบันต่างๆก็ต้องช่วยกันดูแลรับผิดชอบไปบ้างนะ ถ้าทุกอย่างมันลงนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้หรอกทั้งหมดอ่ะนะ ต้องช่วยกันดิต้องช่วยกันประเทศชาติเป็นของใครอ่ะ พวกเราทุกคน แล้ววันนี้ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาประเทศชาติอยู่ตรงไหน นะหลายอย่างที่เรียกร้องมามันใช่ปัญหาที่มันทำได้วันเดียวไหม2 วันไหม3 วันไหมหรือเดือนหนึ่งไหม มันกำหนดอย่างนั้นกันไม่ได้ผมว่ามัน ไม่ได้อะหลักคิดมันไม่ได้ รัฐธรรมนูญเขียนว่าไงไปดูรัฐธรรมนูญโน่น
ขอโทษนะครับ
ดูรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก่อนเขาจะรัฐที่ไหนก็ว่าไปเถอะ ถ้าผิดกฎหมายวันหน้าก็ต้องมีปัญหาอีกแหละ
ท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ พวกเราออกมากันเยอะขนาดไหน ท่านยังไม่ฟังอีกหรอครับ เอาหนาๆตรงกระบาลของท่าน องคาพยพของไอ้โต ขอบคุณครับ องคาพยพนะครับ ผมอยากถามนะครับ ท่านได้ประชาธิปไตยแล้วหรอครับ
ไปโดยทันทีนะครับผม
แล้วก็สว250 ออกไปนะคะ เป็นข้อเรียกร้องจากประชาชนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยว
ตรงนี้รู้ครับ มวลชนตรงนี้รู้ครับ แม้แต่ท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและองคาพยพของเขาก็รู้เหมือนกันครับว่าเขานั้น
แหน่งใหญ่โตโอ้โหเงินทองก็เหลือกินเหลือใช้ถึงใครจะแซวว่าเป็นสิงห์มอเตอร์ไซค์ก็อย่าใส่ใจมันแค่เรื่องส่วนตัวก็น่าเป็นคนที่มวลชนเขาไว้ใจในสังคมไทยที่รุ่งเรืองเพียงวัตถุ เรา
วันนี้เวลา 21:10 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรี อัญเชิญกระแสพระราชดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ให้พลเอกสุจินดาขออภัยครับพลเอกสุจินดาคราประยูรนายกรัฐมนตรีและพลตรีจำลองศรีเมือง เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับกระแสพระราชดำริ ตามรายละเอียดดังต่อไปนี้
ขอเชิญทุกท่านได้ร่วมสนุกด้านหน้าเวทีเรื่อง วิทยาศาสตร์สะโพกกันบ้างนะ